มาแล้วค่ะ เอวราวุธ อาณาจักรเซ้นส์ เรียกได้ว่าสำหรับเอ วราวุธ พิธีกรชื่อดังและประธานบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดค่ะ เป็นหวานใจเจ้าพ่ออาณาจักรเซ้นส์ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ นั่นก็คือดาราสาวออม อัฐนิยานั่นเองค่ะ เคยมีผลงานละครผีเรตติ้งเยี่ยมอย่างนางชฎาทางช่อง7แล้วด้วย โดยพิธีกรและก็นักธุรกิจคนดังในได้มีการโพสต์ภาพนะคะ และก็เป็นภาพหวานๆโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นสุดสวีทว่า Happy Valentine Day ค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาดูน่ารักกันที่สุดเลยแหละค่ะ จะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ